พด14ไตรโคเดอร์มาโฉมใหม่ พิชิตโรคทุเรียน โรคเน่ามาน้ำตาตก กว่าทุเรียนจะออกผลให้พี่น้องเกษตรกรได้ชื่นใจ ก็ใช้เวลาเป็นแรมปี แต่เชื้อราตัวร้ายก็มาทำฝันสลาย แต่ไม่เป็นไรพด14ไตรโคเดอร์มาแบบผงละลายน้ำช่วยได้ หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ราต่อรา เอาเชื้อรามาสู้กัน ฝ่ายราตัวร้าย ไฟทอปธอราปามิโวลา ตัวร้ายทำลายรากและลำต้นทุเรียน มาเจอกับฝ่ายราเขียวไตรโคเดอร์มาฮาเซนัม ในพด14 ที่กรมพัฒนาที่ดินเขามีการวิจัยและพัฒนาไตรโคเดอร์มาแบบผงให้มีประสิทธิภาพดียิ่งกว่าเดิม กว่าจะเป็นพด14 มีการศึกษาอย่างเข้มข้น ตั้งแต่วิจัยในห้องปฏิบัติการ ทดสอบในโรงเรือนและแปลงทดลอง มีการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ที่ง่ายและมีประสิทธิภาพโดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัย ผลิตภัณฑ์พด14 ไตรโคเดอร์มาแบบผงละลายน้ำ เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาฮาเซนัมที่สามารถควบคุมและป้องกันยับยั้งโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียนได้พด14 ไตรโคเดอร์มามี 3 กลไกทำลายเชื้อโรคพืช สามารถทำลายโรคพืชโดย 1. เป็นปรสิตเข้าทำลายเชื้อราตัวร้ายทำให้เชื้อราตัวร้ายถูกดูดของเหลวภายในเซลล์เพื่อใช้เป็นแหล่งอาหารจึงอ่อนแอและตายไป 2. เป็นคู่แข่งแย่งกันโต เชื้อราเขียวของเราจะอยู่รอด แข็งแรงและโตเร็วมาก เชื้อโรคจึงไม่สามารถเจริญเติบโตไปก่อโรคให้พืชได้ 3. สร้างสารปฏิชีวนะควบคุมทำลายเชื้อโรค ช่วยป้องกันโรคไม่ให้กลับมาทำให้พืชแข็งแรงขึ้น วิธีการใช้งานง่ายนิดเดียว เพียงเทพด14 1 ซอง ละลายกับน้ำสะอาด 50 ลิตร คนให้ละลายก็พร้อมใช้ในทันที ฉีดพ่นบริเวณแผลที่ต้นหรือโคนต้นเมื่อพบอาการของโรคให้ทั่วรอยแผล ทุกๆ 10 วัน ติดต่อกัน 2-3 ครั้ง หรือจนแผลแห้ง เท่านี้ต้นทุเรียนก็จะกลับมาแข็งแรง ออกดอกติดผล เป็นกำไรให้เกษตรกรไทยได้ยิ้มกัน แค่มีพด14 ก็ลดการใช้สารเคมี ผลิตผลปลอดภัย เกษตรกรและผู้บริโภคก็ปลอดภัย ติดต่อสอบถามและขอรับพด14 ไตรโคเดอร์มาแบบผงละลายน้ำได้ที่กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน กรมพัฒนาที่ดิน สถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัด ศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาที่ดิน ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน และหมอดินอาสาทั่วประเทศ ข้อมูลเพิ่มเติม กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน กรมพัฒนาที่ดิน www.ldd.go.th